โอดีกว่า
อย่างเดียว
ตะขาบทำอะไรไม่ได้หรอกหนังเหนียว
โอ้หนังเหนียว
นี่มันนี่
เจ็บปวด
ไปวิ่งดูอีกก็มีเข่งไหนเอามาอีกอะไรแล้วมาจะได้หมดไปหาเข่งมา เข่งเปล่ามา ไม่ต้องหาไม้กวาดไม่ต้องเข่งให้น้องไปหาแล้วเธอไปช่วยเก็บใบไม้ใส่เข่งมันจะได้ไวไม่ต้องไปไหนแล้วให้น้องไปหาแล้วเสียเวลามันยังไม่หมดละกองเนี้ย เข่งก็มาตั้งหลายใบเนี่ยเกือบ5 ใบ 6 ใบแล้ว ตะขาบมันตัวนิดเดียวจะไปทำอะไรได้เธอก็มือโกยๆนั่นแหละไม่ได้ตะขาบตัวใหญ่มันทำอะไรเธอ แค่เธอเหยียบมันก็หนีเธอแล้ว